มัทฉะบาร์เจ้าแรกในไทยที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้กับ Karaked Shaded Matcha ช่วงนี้ไถ feed ก็เจอแต่มัทฉะบาร์ของเดอะ Karaked บอกเลยว่าแว็บแรกเนี่ยผมไม่กล้ากินเลย เพราะมันดูพรีเมียมมาก แต่ถ้าตอนนี้เสียงในหัวใครเนี่ยบอกว่าเป็นสีช็อก ก็ถูกนะ เหมือนจริง มาครับมาเริ่มชิมกันดีกว่า ผมจะไล่ระดับเฉดจากอ่อนสุดไปเข้มสุด เริ่มมาที่เฉดแรกกับ Baby Leaf สีน่ารักมาก มาครับ ชิม
เหมือนช็อกโกแลต feel แบบ มีความมัทฉะนิดหน่อย อร่อยดีอะไปทางแบบ white choc อะ
เข้าสู่เฉดถัดไปกับ First Morning feel แบบตื่นเช้าแล้วมากิน สีเริ่มเข้มนิดนึง ลองกัน
อันเนี้ยรู้สึกโอเคนะ มีความเข้มขึ้นมานิดนึง แล้วก็ถ้าเทียบกับอันแรก อันนี้อร่อยกว่า
ต่อไปกับเฉด Kyoto Calling อันนี้สีเริ่มมีความเข้มมากขึ้น
อันเนี้ยเข้มเลย มีความขมขึ้นมาแบบ แต่ยังไม่ได้ขมมากนะ แต่เริ่มขมละ เริ่มขมแบบ เริ่มขมละ แต่อร่อยอ่ะ
แล้วเพิ่มระดับกับเฉดมัทฉะมูด
เอาละ อันนี้น่าจะเข้มยิ่งกว่าเดิม ขม <laughs> ขมกว่าอันเมื่อกี้ประมาณนึงเลยอ่ะ
แล้วไปที่เฉดที่สีเข้มสุดๆอย่าง Overdose อันนี้เนี่ยกินไปคือขมนำมาก ใครที่เป็นสายมัทฉะจัดๆน่าจะอิน แต่ผมเนี่ยคือแบบไม่ไหวจริงๆ เพราะมันเข้มข้นเกิน
ขมนำมากอ่ะ แบบขมนำเลยอ่ะ อันเนี้ย ขมมาก
และกับเฉดสุดท้ายอย่าง Final Burn หรือโฮจิชะนั่นเอง อันนี้สีเขาเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลไปเลย ตอนที่ผมชิมนึกว่ามันจะขมสุด แต่กลับกันไม่รู้สึกว่าขมกว่า Overdose มีกลิ่นโฮจิชะกินง่าย โดยภาพรวมเป็นช็อกโกแลตที่รสชาติไม่หวานแหลมหรือหวานจัด มีความหวานกำลังดี และยิ่งพอกับตัวเฉดหลังๆเนี่ยคือความขมมันกลบความหวานเข้ากันสุดๆ ถ้าให้ผมเลือกเฉดที่ชอบที่สุดเนี่ยก็จะเป็น First Morning กับ Kyoto Calling รู้สึกไม่ขมไปกินง่าย ไหนมีใครชอบเฉดไหนกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะ